สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาส่อง TOP 10 ศิลปิน K-pop ที่ได้รับประโยชน์จากแบรนด์ สร้างมูลค่าสูงในบัญชี Instagram ของพวกเขา ตามข้อมูลแสดงผลวิเคราะห์มูลค่าเงินโดยประมาณ ของการตอบโต้กับโซเชียลมีเดียที่ศิลปินแต่ละคนได้รับ ซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์ให้เพื่อนๆได้อัปเดตกัน IG ใครมีมูลค่าสื่อสูงสุดได้เท่าไหร่ มาดูกัน เริ่มที่อันดับ 10 ไอรีน เรดเวลเวต ในปี 2020 เดือนกันยายน ไอรีนได้รับการประกาศให้เป็นหนึ่งในทูตใหม่สำหรับปาด้า เธอได้รับการแสดงผล 65 ล้านครั้งสำหรับแบรนด์ และสร้างรายได้ให้กับสื่อมูลค่า 1.98 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับ 9 เอสปา เกิร์ลกรุ๊ปหน้าใหม่ได้รับการขนานนามว่าเป็นหน้าใหม่ของจีวองชีในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2021 หลังจากเปิดตัวไม่นาน พวกเขาได้สะสมการแสดงผล 84.1 ล้านครั้งสำหรับแบรนด์ และสร้างมูลค่าสื่อที่ได้รับ 2.52 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับ 8 ชานยอน EXO นอกเหนือจากไอรีน เรดเวลเวตแล้ว ชานยอนยังได้รับเลือกให้เป็นทูตร่วมของปราด้าเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว เขามีการแสดงผลต่อแบรนด์ 89.5 ล้านครั้ง และสร้างรายได้ให้กับสื่อมูลค่า 2.71 ล้านเหรียญสหรัฐ อันดับ 7 G-Dragon GD กลายเป็น ambassador ของ Chanel อย่างเป็นทางการในปี 2017 เขาสะสมการแสดงผลถึง 164 ล้านครั้งสำหรับแบรนด์ และสร้างรายได้ให้กับสื่อมูลค่า 4.92 ล้านเหรียญสหรัฐ อันดับ 6 ไค EXO ในเดือนกันยายนปี 2019 ไค EXO กลายเป็นทูตระดับโลกครั้งแรกของเกาหลีสำหรับกุชชี่ที่เคยมีมา เขาสะสมการแสดงผล 349 ล้านครั้งสำหรับแบรนด์ และสร้างรายได้ให้กับสื่อมูลค่า 10.5 ล้านเหรียญสหรัฐ อันดับ 5 โรเซ่ แบล็กพิ้งก์ เธอได้รับแต่งตั้งเป็นทูตระดับโลกคนใหม่อย่างเป็นทางการสำหรับ Tiffany & Co ในเดือนมิถุนายน ปี 2021 เธอได้รับการแสดงผลที่มีต่อแบรนด์ไป 578 ล้านครั้ง และสร้างมูลค่าสื่อที่ได้รับ 17.4 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับ 4 Jennie BLACKPINK เจนนี่ทำงานร่วมกับ Chanel ในฐานะ Muse และ Ambassador ของพวกเขาตั้งแต่ต้นปี 2018 เธอสะสมการแสดงผลถึง 944 ล้านครั้งสำหรับแบรนด์ และสร้างรายได้ให้กับสื่อมูลค่า 28.4 ล้านเหรียญสหรัฐ อันดับ 3 โรเซ่ แบล็กพิ้งก์ โรเซ่ทำรายการนี้ 2 ครั้ง โดยได้รับผลงานที่น่าประทับใจในฐานะทูตของแซงโรรอง ตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี 2020 อันดับ 2 Jisoo Blackpink เดือนมีนาคมปี 2021 Jisoo ได้รับการต้อนรับอย่างเป็นทางการ เป็นทูตระดับโลกคนใหม่สำหรับ Dior เธอมีการแสดงผลสำหรับแบรนด์นี้สะสม 2.15 พันล้านครั้ง และสร้างมูลค่าสื่อที่ได้รับ 64.8 ล้านเหรียญสหรัฐ สุดท้ายอันดับ 1 ลิซ่า แบล็กพิ้งก์ เธอเข้าร่วมซีลีนในฐานะมิสในปี 2019 และเป็นทูตระดับโลกอย่างเป็นทางการในเดือนกันยายนปี 2020 เธอสะสมการแสดงผลถึง 2.7 พันล้านครั้งสำหรับแบรนด์ และสร้างสื่อที่ได้รับมูลค่า 80.9 ล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียว และนี่ค่ะก็เป็นข้อมูลอัปเดตมูลค่าสื่อล่าสุดของเหล่าดาราศิลปิน K-pop ซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกัน ส่วนใครมีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลย อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ